ได้รับรางวัลถ้วยพระราชทานสมเด็จกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี ประเภท Street Parade Division 2 การประกวดวงโยธวาทิตโลก ชิงถ้วยพระราชทาน Thailand World Music Championship 2022 และได้รับรางวัลถ้วยพระราชทาน สมเด็จพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี ประเภท World Wind Battle Professional Class การประกวดวงโยธวาทิตโลก ชิงถ้วยพระราชทาน Thailand World Music Championship ปี 2023 นั่นเองค่ะ คทากรได้แก่เด็กหญิงมาติกาแก้วศรี อำนวยการฝึกสอนโดย ดร.ภูมิพัฒน์มาลี ผู้อำนวยการโรงเรียนสตรีสิริเกศ ผู้ฝึกสอนคณะครู กลุ่มสาระการเรียนรู้ดนตรี กลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปะจากโรงเรียนสตรีสิริเกศค่ะ จำนวนสมาชิกในวงโยธวาทิตมีทั้งสิ้น 40 คน ติดตามมาด้วยริ้วขบวนธงชาตินะคะ โดยนักศึกษาวิชาทหาร ขบวนเทิดพระเกียรตินะคะ และที่ขาดไม่ได้ค่ะ คณะผู้บริหารจากสหวิทยาเขตหลักเมืองค่ะ นายภูมิพัฒน์มาลี โรงเรียนสตรีสิริเกศ ประธานสหวิทยาเขต นายณัฐวุฒินามวงศ์ผู้อำนวยการโรงเรียนสิริเกศน้อมเกล้ารองประธานสหวิทยาเขต นายสุรศักดิ์เจตนา ผู้อำนวยการโรงเรียนครูซอดประชาสรรค์ นายสัมพันธ์ไทยสวง ผู้อำนวยการโรงเรียนเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระศรีนครินทร์ศรีสะเกษ นายเทพประธานศรีแก้ว ผู้อำนวยการโรงเรียนน้ำคำวิทยา นายสุรศักดิ์ลือขจร ผู้อำนวยการโรงเรียนลิ้นฟ้าพิทยาคม และทัพคณะครูบุคลากรจากสหวิทยาเขตหลักเมืองค่ะ เข้มแข็งสง่างามไม่แพ้ทั้ง 6 สหวิทยาเขตที่ทำความเคารพท่านประธานไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ ค่ะสำหรับริ้วขบวนจากสหวิทยาเขตหลักเมืองนะคะ ก็จะมีทัพนักกีฬาจากลูกๆนักเรียนนะคะโรงเรียนต่างๆในสหวิทยาเขต และที่ขาดไม่ได้นะคะขบวนสร้างสรรค์ขบวนแฟนซีจากสหวิทยาเขตหลักเมืองค่ะทราบมาว่าวันนี้เราจะได้พบกับนักกีฬาไทยที่ได้รับเหรียญทองการแข่งขันโอลิมปิกใน 2024 ด้วยเช่นเดียวกันจะมีใครบ้างนะคะ มีน้องเทนนิสนั่นเองนะคะนางสาวพานิพักษ์วงศ์พัฒนกิจเหรียญทองเทควันโด 49 กิโลนั่นเองนะคะมีน้องวิวกุลวุฒิวิทิตสารเหรียญเงินแบดมินตันประเภทชายเดี่ยวน้องข้าวฟ่างคนศรีสะเกษของเราธีรพงศ์ศิลาชัยเหรียญเงินยกน้ำหนักรุ่น 61 กิโลกรัมชายน้องเวฟค่ะเหรียญเงินยกน้ำหนัก 73 กิโลกรัมชายน้องออยค่ะสุรัตนาคำเบ้าเหรียญทองแดงยกน้ำหนักและน้องบีจันแจมสุวรรณเพ็งเหรียญทองแดงมวยสากลสมัครเล่นค่ะ เป็นเซอร์ไพรส์นะคะประจำสีสัน พิธีเปิดของเรานะคะได้รับเกียรติจากนักกีฬา ที่ได้รับเหรียญจากกีฬาโอลิมปิก ค่ะติดตามมาด้วยขบวนสร้างสรรค์ขบวนแฟนซีนะคะนำเสนอผ่านวัฒนธรรมของชาวศรีสะเกษนะคะสี่เผ่า เขมรส่วยลาวเยอ และก็ anywhere anytime สื่อให้เห็นว่าเรียนได้ทุกที่ทุกเวลาแม้เราจะอยู่สนามกีฬาแห่งนี้เราก็เรียนได้ค่ะเรียนลูกเดียว ขบวนต่อต้านยาเสพติดนะคะจากสหวิทยาเขตหลักเมืองค่ะ เอาเงินไปแต่งรถดีกว่าเสียอนาคตให้ยาเสพติดเพิ่นว่าเด้ แต่งได้แต่อย่าเสียงดังนะลูก ปิดท้ายด้วยการชี้ให้เห็นโทษจากการเสพสารเสพติดจะเหมือนเขาเหล่านี้แหละค่ะเสพมากี่ปี ถ้าไม่อยากอยู่ในสภาพนี้เลิกทุกชนิดยาเสพติดนะคะโอเค